สวัสดีครับ สวัสดีนานานะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บ่อไลฟ์สไตล์หนองจอกนะบ่อหนึ่งนะครับ เป็น แมตช์ meeting นะครับเคาะปลั๊กนะครับ ผมก็ต้องทำมาฝากทำคลิปนะครับ มาฝากให้นานาได้ดูกันนะว่า แมตช์ปลั๊กปลาเท่าไหร่รู้ป่ะ300 โล นะครับ คนประมาณ30 ต้นๆเองนะครับ35 34 35 คนน่ะนะคิดดูว่ามันจะเดือดไหมโอ้ถ้าไม่ทำคลิปมาฝากนานานี้ เสียดายแย่นะครับ ก็ มาดูอุปกรณ์ผมกันนะครับนะ ก็เช้านี้นะก็คันน้ำเช้าผมนะครับ กับ นะครับเหยื่อ นะครับโซมาเบวีแบดนะกอนะครับเช้านะฮะ แล้วก็นะครับคันสองอันนี้นะครับประกอบปลั๊กเริ่มเก็บเล็กแล้วนะครับ อันนี้คันเบสนะครับคันหยดน้ำผมนะครับ ก็ ขยับมาไซส์นี้นะครับ จมเร็ว นะแล้วก็ปลั๊ก ตัวนี้นะครับ 45S เรียวกินะครับทรงเรียวกินะครับ คันสปิน แค่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะ เริ่มตก8:30นะครับเขาก็เริ่มทยอยมาแล้ว กลุ่มแคสเปอร์นะครับลงซบนะครับนป๊อปคุณนานะพี่ๆผู้ใหญ่เขาก็เป็นผู้สนับสนุนนะครับ แมตช์นี้นะครับแกก็ หาทริปดีๆมาให้น้องๆได้ตกกันนะครับ โอเค พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่า8:30จะรวยหรือไม่รวยเคาะปลั๊กเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เริ่มแล้วครับ นี่ครับเกาะ
ใครรีบวะ
กออย่างนี้ครับกอปัก
แม่งเจ้าของบ่อรีบชิบหายเลย
ปลา ตื้อเลยครับ ปลาอยู่ตรงระยะ เขามากันแล้วครับ เรายังไม่มา
ระวังกันนะปลั๊กมันหลุดง่ายนะ เข้าตาไม่พาไปหาแหมนะ
เอาแล้ว
ตาดูแลหน่อยตา
เงียบเลย
ไม่ที่ถามเนี่ยจะเรียกเทพารักษ์ให้ว่าที่คอนแทคทองหรือที่คอนแทคเงิน
โอ้ขอบคุณมากครับเรียบร้อย รู้แอคแล้วขอบคุณมากไปเลยครับพัฒนาตกเลยครับขอบคุณครับ เย้ครับ ยูลาว่ะยูลาว่ะนั่น ยูลามาครับยูลา โอ้กินเต็มปากเลยเนี่ยผมไม่ค่อยอยากใช้สวิงก็เพราะแบบนี้ครับ <laughs> ปกติผมไม่เอาสวิงมานะ รัตนา ใช้แล้วมันชอบพันนะครับ โอเคหยุดละ
จะทำยังไงอะคอนเทนต์
นี่ครับ ยูลา
ถ้ากลายไป
ต้องใช้ gripper นะครับแบบปลั๊กเพราะว่า
ก็ดีอีกอย่างนึงเนี่ยมันได้ปลั๊กด้วย
มันอันตรายนะครับแล้วปลดยากด้วยนะเนี่ย
ว่าแบงค์มันสู้นี้ไม่ได้มันหนากว่าแบงค์มันไม่คมอ่ะ
เวลาตก
หนักกว่าบะ
นะครับโอเคผมเก็บปลาก่อนนะครับ ดูต่อครับ
เอ้ยมันลงมาทั้งตูดเลยทั้งเก้าอี้เลย
ยูลา
ผมวัดอ่ะ
แล้วสู้ผมอยู่ตรงไหนครับโทษครับ
ถ้าตายานมันรู้มันก็ต้องเกงตูด เรียนรู้พฤติกรรมด้วย นี่ออกแนวโรคจิตวางแผนฆ่าคนแล้วเนี่ย คิดไว้ก่อนแล้ว เฮ้ยสมัยเรียนผมยังบอกเลยถามไอ้เบิร์ดดิ
ช้านะ
ว่าโดนยิงตรงนี้ไอ้วิ่งมาตายตรงนี้ มึงไปตายตรงนู้นเดี๋ยวตำรวจมากูเดือดร้อน มึงวิ่งมาตายตรงนี้นะวางแผนกันก่อนมีเรื่องที่โคตรฮาเลยแต่ไม่มีใครคิดถึงความตายเลยนะ พ่อแม่นอนน้ำตาไหลอยู่บ้านกันเลย แหม17เนี่ย17เนี่ยคือแบบ ปั้นสุดๆเพื่อนผมอ่ะไอ้เหี้ยมันพกมีดจนชีวิตมันอ่ะไม่มีมีดแล้วมันยังเดินท่านี้อยู่ ไอ้เหี้ยแม่งติดมีดอ่ะ เฮ้ย ผมติดเฉยๆผมเอาไว้ปอกผลไม้
แล้วพกปัจแจให้นัทนาดูดิปัจแจนัทนาดูดิ
บ้า
เขาพกปัจแจด้วยคนอะไรรถเสียบ่อย ผมก็เพิ่งเคยเห็นในปัจแจ
มองดีนะป๊อป ป๊อปวันนี้ผมไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ
ป๊อป ไก่แค่นี้
หัวหน้าแก๊งครับหลอนกระพง
เจ้าอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
คนละตัว
ปล่อยไปแล้วใครหลอกวะเนี่ย เหลือแต่เกต ตัวเดียวกันเลยปลามันอยู่ตรงเนี้ย
ใช่น้าป๊อปก็อัดก่อน น้าป๊อปเขากินก่อนปลาน้าป๊อปกินก่อน
มันนี้แกล้งได้ครับผมอารมณ์
กินแอคช้ามากเลยนะ เบาเคาะเบาๆเนิบๆครับ
ป๊อปเปล่าป๊อปเปล่า
คนละตัว เหรอ ใช่เปล่า
เอาให้ชัวร์นะตัวไหนตัวไหน ตัวเดียวกันล่ะ
หลุดแล้ว อ้าว หลุดเหรอ
ปล่อย ปล่อยไปให้แล้วนะ
เอออย่าเลยแกล้งเขาอ่ะ เฮ้ยเอาเหล็กมาเปล่าวะ ล็อกคอแล้วอ่ะเล็บคอก่อน เฮ้ยเอาเหล็กมาเปล่าวะ ผิดจังหวะไปหมดเลยกู กำลังเงี้ยแล้ว ไปเราแดงไม่ได้ เสื้อแดง ระวังขอโทษ
พี่เอากุญแจมาเปล่าว
างแผนกระจายทั่วบ่อเลยวางแผนกันมา สิ่งไหนที่ผมกระทำผิดไปต่อหน้าและลับหลังผมขอโทษ เอาทำไมอ่ะ เอาใกล้ตายได้ไหมเอาโหสิกรรมให้หน่อย
กลัวโดนเหมือนไอ้วุฒิใช่ไหมล่ะ
รีบเลย
วุฒิกลัววุฒิอะไรหลุดอ่ะ อิตาลีอ่ะ
อยู่ลานอย่างเดียวเลยครับ มันกัด ใช่ครับ ใช่ ส่งจนชินแล้ว ขอบคุณครับ ใช่ส่ง <laughs> กลัวหลุด ครับได้อยู่ฮะยูลา เออ อื้อหือ อมมิด โอเคครับเก็บปลาก่อนนะ ดูไซส์นะ ตัวที่สองครับ
เป็นเพราะฝนอัดลมมันลงไปว่าเกี่ยวว่า พอฝนเยอะ
อยู่ที่คนปล่อยปลา
เหรอเมื่อกี้ผมไม่ได้ปล่อย
ปล่อยปลาบอกชื่อตัวเองคนเดียวเลยไม่บอกคนอื่นเลยนะ
ผมไม่ได้ปล่อย
บอกเลยบีก็มาต๊บก็มา ติ่งก็มา
ผมถามปลาแล้วปลาบอกเป็นตั้งแต่คนปล่อยตอนเลี้ยงแล้วอะ บางโต๊ะผมถามปลาแล้วปลาบอกเป็นแต่คนปล่อยตอนเลี้ยงแล้ว
เยี่ยมเขาโอ้ยทีไม่แดกเลย
ผมไม่ได้เอา
สายยาวสายอยู่นี่ครับมานี่แล้วนะป๊อป มานี่ละ ใช่เปล่าไม่รู้เนี่ยอยู่เนี่ย
ใช่ตัวเดียวกันแหละ
แป๊บนึงนะครับ ประมาณบ่าย 3อ่ะ วัฒนาตกเลยก็ได้นะครับ เกรงใจ หมดแล้วขอบคุณครับ ยูลาตัวเดียวเลย ใส่ดีนะ โลโอเคครับเก็บปลา เนี่ยมันกินแอคนี้นะ ปล่อยตก แอคนี้ครับ โดนเลย <laughs> มีคนโวยวายครับมีคนโวยวาย ปลาไม่กัด
ได้ตัวละมีเหนียงด้วยนะ เห็นนะอ้นเปล่า เห็นอ้นบ้างไหม ทำไมมองไม่เห็นตัวเลยวะช่วงเนี้ย อะไรก็ขาดเลยมันก็แตก ขาด อ้น อ้น มีเวลาครึ่งชั่วโมง แล้ว อีก20 นาที แพทแบบกาจ้า เขาไม่ได้ว่า เปล่าทั้งวันไม่ก็ดีแล้ว เข้าใจได้ผิดเปล่า นะไอ้นี่มันแห้งแน่นอนอยู่แล้ว ร้องขอมาบ่อหนึ่งก็เป็นไงล่ะน้อง
มาน้ำเช้า ขึ้นต้นมะม่วงไปเลย
แม่งไวอยู่พี่บางตัวนะบางตัวแม่งกัดเข้าไปในคอแล้วนะ
ครับ
Happy birthday ไม่ได้จุดเทียนเลยพี่ วันเกิดใครมาเร็วลุก
เกิดระยะนะครับ
วันเกิดใครเร็วลุก
ย้อนหลังครับผม
ระยะเหรอ
ในเดือนครับในเดือนครับ
เดือนเนี้ยเดือนเนี้ยเดือนเนี้ยของใคร
มีใครบ้างครับ
มีเจด้วย
อ๋อมีเจด้วย
นี่ครับเจมดครับ
นพรด้วยดิ
ระยะด้วยใช่ไหม
ระยะด้วยครับ
อ๋อ
ค่าเค้กคนละ500
พี่เจ้าของบ่อแม่งร้อนเงินมาช่วงนี้ น่ากลัวว่ะ เดี๋ยวบางนะเอาไปจุดตรงนี้
เดี๋ยวบางขอถ่ายรูป
ขอให้มีความสุข
คร
ก็ร่ำรัวยร่ำรวยนะครับ
บมาแล้ว พี่ก๊อฟ
ไป
ในฐานะ ตัวแทนหมู่บ้านนะครับขอให้นายะมดพรจงมีความสุขมากๆนะมีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรืองเนาะทำอะไรก็สำเร็จทุกประการนะครับร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงตกปลาได้เยอะๆเมามากๆครับผมขอบคุณครับ
ใช่
ปลาไว้นี่เลยไม่ต้องกลับบ้าน
อยู่ในถังเหลืองอยู่ในถังเหลือง
เสียทรง
เอ้ยมีของหวานกินแล้ว ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับ ก็มีซุปเนื้อปลากระพงผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ บางซบเขาจัดให้นะครับ ไว้เลี้ยงพวกเรานะครับ ชาวแคสเปอร์นะครับ ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายครึ่งวันบ่ายนะครับ เราก็จะฟรีสไตล์เลยนะครับแต่เราจะเริ่มกอปลายางก่อนเดี๋ยวดูว่าปลาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
แหมเป็ดเป็นปลากออาการดีขึ้นด้วยยิ้มแล้วยิ้มแล้ว มีวัดทีหนึ่ง อาการดีเลยนะอาการดีเลยเป็นปลากอหอคนข้างผมอ่ะ
เคาะมาจน ตั้งแต่บ่ายครับ บ่ายจนถึงบ่าย 3:30แล้วเนี่ย ยังไม่ได้เพิ่มเลยครับ กัดไปทีวิ่งปี๊ดครับ ไปพันกับฝั่งตรงข้ามหลุด นะครับตัวที่สี่ไม่ได้อะ ปลาเหลือเยอะนะเนี่ย งานวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วก็ได้ไป3ตัวนะครับ ขายไปตัวหนึ่งแล้วขายเมื่อกี้ไปตัวหนึ่งเดี๋ยว2ตัวนี้ผมขายเลย ขายตะคิมหันนะครับ ครับวันนี้ก็จบลงแล้วครับ ก็ยากอยู่นะครับวันนี้ครับอากาศปิด แต่ก็มีน้าธนากับเมื่อกี้ก็รวยอยู่ครับได้คนละ10กว่าตัวผมได้3ตัวเอง นะครับก็ยากนะครับก็เดี๋ยวแมตช์หน้าจะเป็นแมตช์ กระดี่กับกาแลนนะครับเดือนหน้านะครับไว้เจอกันนะครับ ก็ทริปนี้เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านพักผ่อนก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวหาทริปดีๆแมตช์ดีๆมาให้ได้ชมกันนะครับ บ๊ายบายครับ